ดูดไขมันทั้งทีจะเลือกเป็นวิธีการดมยาสลบหรือว่าการใช้ยาชาเฉพาะที่ดี วิธีการที่เราจะระงับความเจ็บปวดในการดูดไขมันมีด้วยกันสองวิธี อันที่หนึ่งก็คือเป็นการใช้ยาชาเฉพาะที่ อันที่สองเป็นการดมยาสลบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาชาเฉพาะที่หรือการดมยาสลบ ทั้งสองแบบก็ต้องใช้การใส่ยาชาเข้าไปที่ชั้นไขมันที่เราจะทำการดูดไขมันถึงตรงนี้แล้วเรามาทราบข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการใช้ยาชาหรือว่ายาสลบกันนะคะ อันแรกเลยเป็นการใช้ยาชา ข้อดีของการใช้ยาชาเฉพาะที่นะคะ ก็คนไข้เนี่ยก็จะรู้สึกตัวตลอดเวลาเลยในการที่หมอทำการดูดไขมันให้ คนไข้ไม่ต้องพักฟื้นที่คลินิกหรือโรงพยาบาลนะคะ สามารถที่จะกลับบ้านได้เลยค่ะ ยาชาเนี่ยจะเหมาะกับการใช้ในพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากเกินไป หรือว่าไม่ได้ทำหลายบริเวณมากเกินไปเราก็สามารถที่จะระงับความเจ็บปวดโดยการใช้ยาชาอย่างเดียวได้นะคะ ก็จะเป็นการใช้ยาชาเฉพาะที่ ส่วนอันที่สองการใช้ยาดมสลบนะคะ การใช้ยาสลบนั้นจะต้องควบคุมดูแลโดยคุณหมอดมยาหรือว่าวิสัญญีแพทย์เท่านั้นถึงจะปลอดภัยที่สุดนะคะ การดมยาสลบนั้นมีข้อดีตรงที่ว่าคนไข้ก็จะหลับไม่รู้สึกตัวในระหว่างที่หมอทำการดูดไขมัน และก็สามารถที่จะทำได้ในหลายบริเวณในครั้งหนึ่งที่ทำการดูดไขมันนะคะ แต่ว่าข้อเสียของการดมยาสลบนั้นก็คือคนไข้เนี่ยอาจจะต้องมีการแอดมิดหรือว่าพักฟื้นที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิก เนื่องจากว่าอาจจะมีสารตกค้างในร่างกายของเรานะคะ หมอแนะนำว่าควรที่จะศึกษาข้อมูลของสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐาน และแพทย์ที่ทำการดูดไขมันต้องมีความเชี่ยวชาญโดยตรงนะคะ หากคุณลูกค้าคิดว่าคลิปนี้ของหมอมีประโยชน์ สามารถที่จะแชร์คลิปให้เพื่อนๆชมคลิปของหมอได้เลยนะคะ